สวัสดีครับ วิดีโอนี้จะสาธิตการป้องกันการป้อนข้อมูลซ้ำนะฮะใน Microsoft Excel นะครับ ใน Microsoft Excel บ่อยครั้งที่เราต้องป้อนข้อมูล เช่นสมมติว่าผมต้องป้อนข้อมูลรหัสหมายเลขประจำตัวพนักงาน หรือรหัส Invoice หรืออะไรต่างๆ สมมติว่ารหัสการรับเงินนะครับ ใบรับเงินเราเราชำระเงิน เราก็บันทึกหมายเลขใบรับเงิน ถ้ามีใครเวียนเทียนเอาใบรับเงินเก่ามารับเงิน เราก็จะพบว่ามันจะป้องกันไม่ให้เราจ่ายเงินซ้ำซ้อนเป็นต้นนะ การทำอย่างนี้ได้เราจะใช้ฟังก์ชันที่เรียกว่า Datavalidation นะครับ ซึ่งอยู่ในแท็บนะฮะอย่าง Home Insert เนี่ยมันอยู่ในแท็บของ Data นะครับ ก่อนอื่นนะเราต้องเลือก range ที่เราจะป้องกันการซ้ำซ้อนนะ select range i ทั้งทั้งคอลัมน์นี้นะว่าจะมีมีข้อมูลที่ซ้ำกันเลยนะครับ แล้วผมจะใช้ฟังก์ชันที่เรียกว่า Datavalidation นะครับ Datavalidation คลิก Datavalidation ก็จะมีสาม option ให้เลือกนะครับ เราเลือกอันบนสุดนะครับ Datavalidation ณ ขณะนี้บอกว่าค่าอะไรก็ได้ไม่ถือว่าผิด ผมบอกไม่ใช่ ผมต้องการ Custom Custom นี้ผมจะใส่สูตรนะครับ สมมติว่าเซซว่านะครับยกตัวอย่างให้ดูนะ ถ้าผมบอกว่า i หนึ่งนะ เท่ากับ สิบห้า เท่านั้นนะครับ เป็นอย่างอื่นไม่ได้ ต้องเป็น สิบห้า นะ แล้วก็โอเคนะ สมมติเราผมใส่ สิบสอง มันก็จะ error ใช่ไหมครับ ถ้าผมใส่ สิบห้า มันจะผ่าน เนื่องจากเมื่อกี้เรา select ทั้งหมดนะครับ เพราะงั้นทุกเซลล์จะเหมือนกันนะครับผมใส่ สิบสอง ที่นี่ก็ error นะครับ ถ้าใส่ สิบห้า ก็โอเค เพราะว่ามันใส่สูตรให้เราทุกสูตรโดยอัตโนมัตินะ โดย replicate สูตรมาให้ ถ้าเราดูที่ Datavalidation อีกที จะเห็นว่ามันเปลี่ยน i เป็น i สองนะฮะใช่ไหมฮะ i สอง เท่ากับ สิบห้า นี่คือประโยชน์ของการเลือกทั้งหมดก่อนในครั้งแรกนะครับ ตอนนี้ผมจะเปลี่ยนสูตรให้ซับซ้อนขึ้นนะ เราก็เลือก Datavalidation อีกครั้งหนึ่งนะครับ เปลี่ยนสูตรนี้นะครับ เป็น count if count if ก็คือการนับค่านะครับ count if นับค่าที่อยู่ใน range i ทั้งหมดนะครับ ว่ามันมีค่าเท่ากับ i หนึ่งหรือเปล่า กี่ตัวนะครับ เราจะยอมให้ได้ เราจะยอมให้ได้แค่หนึ่งตัวนะครับ ก็งั้นเราก็ใส่เลขหนึ่งก็คือว่าถ้าค่าในแถว i ทั้งหมดนะมีค่าได้เท่ากับ i หนึ่งได้หนึ่งครั้งเท่านั้นมากกว่าหนึ่งครั้งจะ error นะครับ เราโอเคนะครับ โอเค ตอนนี้ผมลองใส่ค่า สิบสอง ไม่ error นะครับ ถ้าผมใส่ สิบห้า นะครับ จะ error เพราะข้างล่างมี สิบห้า อยู่ตัวหนึ่งนะครับ เห็นไหมฮะใส่ สิบห้า ไม่ได้นะ ใส่ สิบ ได้นะ แล้วใส่ สิบสอง ก็ error นะครับ นะฮะใส่ สิบสอง ไม่ได้ก็ต้องใส่ ห้า ใส่ ห้า ก็จะไม่ error นี่เป็นการป้องกันนะ แต่อันนี้มีข้อจำกัดนิดนึงครับ ต้องระวังนะครับ ถ้าสมมติว่าผมใส่ สิบห้า ที่นี่นะ แล้วผม copy แล้วมา paste ลงตรงนี้นะ ไม่ไม่ error ไม่เตือนครับ อันนี้เป็นวิธีง่ายๆนะครับ อีกวิธีหนึ่งจะยากกว่านี้นิดนึง แต่ดีอย่างหนึ่งคือป้องกันการ Copy ด้วย เราต้องใช้ Visual Basic เข้ามาช่วยนะครับ การใช้ Visual Basic นะครับ ก่อนอื่นคุณต้องเพิ่มแท็บขึ้นมาแท็บหนึ่งนะฮะ ชื่อ Developer ปกติจะไม่มีนะครับ ต้องเข้าไปที่ Custom Ribbon นะครับ จากนั้นเลือก Developer ตัวนี้นะฮะ แล้วคุณก็จะได้แท็บ Developer ตัวนี้ขึ้นมานะครับ จากแท็บ Developer เนี่ยนะครับ เราเข้าที่ Visual Basic นะครับ ก็จะเห็นว่ามันมี Visual Basic Editor ขึ้นมานะครับ ที่ชีตหนึ่งนะครับ ชีตหนึ่งที่เรากำลังทำงานอยู่นี้นะครับ เราจะเขียนโปรแกรมที่ชีตหนึ่งนะครับ โปรแกรมของเราจะเป็น Event Drive นะฮะ Event Drive ก็คือเมื่อเกิดเหตุการณ์มันจะทำงานนะครับ เราเลือก Worksheet นะครับ จากนั้นเลือก Change คือถ้าค่าใน Worksheet มีการเปลี่ยนแปลง โปรแกรมจะทำงานนี่ฮะคือ Worksheet Change นะไม่ใช่ Worksheet Selection Change นะครับ ผมจะขอ Copy โปรแกรมนะครับ เพื่อลดเวลาการเขียนนะครับ มาปะเลยนะครับคำสั่งที่หนึ่งนะครับ เช็คดูว่ามีการ Copy เซลล์มีการแก้ไขเซลล์มากกว่าหนึ่งเซลล์เปล่า ถ้ามีมากกว่าหนึ่งเซลล์ก็โชว์ message box บอกว่า copy one cell at a time คือ copy แค่ครั้งละเซลล์นะ แต่ถ้าไม่ใช่นะครับ ถ้าไม่ใช่เราจะเริ่มทำงานแล้ว ไม่ใช่เราก็จะถามว่าการ change เนี่ยอยู่ในคอลัมน์ที่สองหรือเปล่านะครับ ถ้าการ change อยู่ในคอลัมน์ที่สองเราก็จะทำงาน แต่ถ้าอยู่ในคอลัมน์อื่นเราก็ไม่สนใจนะครับ เราก็จะมาเช็คดูว่า if นะครับ if if count ก็คือนับดูว่าใน range ของ B ก็คือคอลัมน์ B ทั้งหมดนะฮะ นับดูว่าใน range ของ B ทั้งหมดมีค่าที่เป็นที่เรา change เนี่ยมากกว่าหนึ่งไหม ถ้ามากกว่าหนึ่งก็แสดงว่ามีสองตัวเป็น duplicate เราก็จะโชว์ข้อความว่า duplicate แปลว่าซ้ำซ้อนนะครับ แล้วจากนั้นก็ undo ซะไม่ให้เขาคีย์ข้อมูลเข้าไปนะครับทีนี้จะมาลองดูการทำงานนะครับ ที่เซลล์นี้นะ สมมติผมเขียนว่า สิบสอง นะ ใช้ได้ ถ้าผมว่าพิมพ์ว่า สิบสอง อีกทีหนึ่งนะครับ มันจะขึ้นข้อความว่า duplicate นะครับ ผมคลิกโอเค ถ้าผมพิมพ์สิบเอ็ด ก็ใช้ได้ คีย์สิบก็ได้ ถ้าคีย์สิบเอ็ดอีกทีนึง ก็จะขึ้น duplicate ถ้าผมคีย์สิบห้าก็ใช้ได้ ผมไป copy สิบห้า นะ จากที่นี่มานะ มาปะที่นี่นะครับ มันก็จะขึ้น duplicate แล้วก็ไม่ให้ผม copy ด้วยนะครับ ก็จบการสาธิตทั้งสองวิธีนะครับ โดยการใช้ validation และการใช้ Macro นะครับ จบการสาธิตเพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ